สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวงเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เป็นวันแรกแห่งการทำงานประจำสัปดาห์นี้นะคะแม่มดขออวยพรทุกท่านนะคะมีความสุขกับการทำงาน และก็ขอให้โชคดีไปตลอดทั้งสัปดาห์นะคะ สำหรับสีมงคลในวันนี้นะคะ จะมีสีม่วง สีส้ม และสีฟ้า เลขเด่นประจำวันนี้จะมีเลขหนึ่ง เลขหก เลขสอง เลขแปด และเลขสามนะคะ เมื่อจัดเป็นชุดสามตัวนะคะ ได้ดังนี้ หนึ่งหกสอง หนึ่งหกแปด หนึ่งหกสาม หกสองแปด หกสองสาม สองแปดสาม สองแปดหนึ่ง แปดสามหนึ่ง แปดสามหก และ สามหนึ่งสอง เมื่อจัดเป็นชุดสองตัวได้ดังนี้นะคะ หนึ่งหก หนึ่งสอง หนึ่งแปด หนึ่งสาม หกสอง หกแปด หกสาม สองแปด สองสาม และ แปดสาม สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากคนท้องนะคะ อยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้อง หรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชค นอกจากนี้ทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถของคุณเอง หรือถ้าเดินทางไปนะคะ ไปธุระไปทำงานเห็นทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ หรือถ้าอยู่บ้านดูข่าวนะคะ ดูข่าวในทีวี แล้วเขาเสนอรถที่เกี่ยวกับที่เกิดอุบัติเหตุแล้วเห็นเลขทะเบียนนะคะ เลขทะเบียนรถ รถคันนั้นอาจจะเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ หนึ่งหกสามเจ็ดแปด ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจากอายุพ่อ อายุเต็ม อายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อ หากคุณพ่อคุณไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่าน มันทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันจันทร์ สี่สองหนึ่งห้าแปด ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อนำโชคนะคะ จะมาจากเลขเงินรวมบุญ สลิปเงินทำบุญต่างๆนะคะ บุญกฐิน บุญผ้าป่า บุญมูลนิธิ บุญโรงพยาบาล บุญวัดนะคะ ถ้ามีการโอนเงินทำบุญไป เลขสลิปนะ สามตัวท้าย สี่ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณ นอกจากนี้หากคนวันอังคารมีกุมารมีตาไข่ เลขธูปตาไข่ เลขล็อตองค์กุมาร เลขล็อตองค์ตาไข่ คือสื่อนำโชคของคุณในวันนี้ค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง ห้าศูนย์แปดหนึ่งสอง ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน สื่อนำโชคจะมาจาก สี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำ นอกจากนี้นะคะ คนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตถ้ามีในช่วงนี้ เลขที่ห้องเลขที่เตียง เลขฝาโลง เลขรถขนศพนะ คือสื่อนำโชคของคนวันพุธกลางวัน หรือถ้าไม่มีใครเจ็บป่วยนะคะ ไม่มีใครเสียชีวิตช่วงนี้นะคะ เคล็ดลับเสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันพุธกลางวันคือโอนเงินทำบุญให้กับวัดที่เขาเผาศพคนตายด้วยโควิดนะคะ เลขสลิปเงินทำบุญนั้นคือสื่อนำโชคของคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง หนึ่งสามสี่ห้าเก้า นะคะ เคล็ดลับอีกนิดหนึ่งของคนวันพุธกลางวันนะคะ ถ้าหากท่านใดมีบูชาเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะคะ และมีเลขล็อตเลขเหรียญนะคะ นั่นก็เป็นสื่อนำโชคของคุณเช่นเดียวกัน สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้าน เลขที่ห้อง เลขที่คุณอยู่อาศัย เลขค้าเลขที่ร้านค้าหรือสำนักงานที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่นะคะ คือสื่อนำโชคของคุณค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงท่านที่เกิดในพุธกลางคืนวันนี้นะคะ ท่านใดที่บูชากระดิ่งลมนะคะของแม่มดนะคะอ่าไม่ว่าท่านจะเกิดวันใดก็ตามนะคะ วันนี้สั่นกระดิ่งนะคะ สั่นกระดิ่งหรือสั่งระฆังลมนะคะ ที่บูชาไปท่องคาถานะคะนะโมสามจบนะคะ น้ำเงินมีมานะชาลีติ น้ำเงินไหลมานะชาลีตินะคะ ท่องทุกทุกวันทุกเช้านะคะ อ่านะคะ เลขที่บ้านเลขที่ห้อง เลขที่คุณอยู่อาศัยนะ เป็นสื่อนำโชคของท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ เลขเด่นเสริมดวง หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ท่าน คนวันพฤหัสนะคะ สื่อนำโชคจะมาจากอายุแม่ อายุเต็ม อายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่หากคุณแม่คุณไม่อยู่และอายุสุดท้ายของท่าน มันทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยนะคะ และนอกจากนี้ทะเบียนรถ รถที่คุณนั่งในวันนี้ รถที่เป็นชื่อคุณ ถ้ามีหลายคัน คันที่ถูกเฉี่ยวชนหรือกำลังเข้าซ่อม คือสื่อนำโชคค่ะ ในกรณีถ้าคุณไม่มีรถส่วนตัวนะคะ รถรับจ้าง รถประจำทาง รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่คุณนั่งในวันนี้นะคะ คือสื่อนำโชคของคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง เจ็ดสามสองหกหนึ่ง ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ สื่อนำโชคจะมาจากสี่ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรประจำตัวพนักงาน ในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัท และนอกจากนี้หากมีลูกหลานเด็กเล็กๆสองขวบสามขวบอยู่ใกล้ๆตัวถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้นะคะ อ่า หรือถ้าคุณมีหมาแมวนะคะ หรือสัตว์เลี้ยงที่แสนรู้นะคะ ให้มันเขี่ยเลขหรือคาบเลขให้ก็ได้ คุณจะมีโชคกับสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันศุกร์ แปดหนึ่งเก้าสี่สาม ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บิลต่างๆ บิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ถ้ามีแจ้งมาในวันนี้ สองตัวท้าย สามตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณค่ะ และนอกจากนี้อายุคนรัก อายุเต็ม อายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของคนที่คุณรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอายุของคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือลูกหลานคนที่คุณรักนะคะ อายุของเขาคือสื่อนำโชคของคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง หกหนึ่งสองเจ็ดสี่ นะคะอย่าลืมนะคะ มีหกก็ต้องมีเก้า มีเก้าก็ต้องมีหกเลยนะคะ กันเหนียวเอาไว้นะคะ วันนี้ขออวยพรทุกท่านโชคดีกับสื่อนำโชค เลขนำโชค เลขเด่นประจำวันนะคะ วันนี้กำหนดจิตไว้นะคะ หุ้นต่างๆ ฮานอย สาม ฮานอย มาเลเซีย แล้วก็ลาวพัฒนา สำหรับวันนี้นะคะ คนทั้ง แปด วันนะคะ ฟัง วันนี้มีไลฟ์แม่มดหน่องด้วยนะคะ ช่องเพจแม่มดหน่องนะคะ ประมาณช่วงบ่ายสองโมงกว่าๆ วันนี้เราเจอกันนะคะ ดวงใครดีมีโชควันที่ สิบหก ธันวาคม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันในไลฟ์แม่มดหน่องด้วยนะคะ เอาละวันนี้ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้รวยๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ